คืนนี้มาที่ห้องนอนของดัฟซึ่งก็จะมีฉาก cutscene สุดกวนที่เกิดขึ้นในความฝันของดัฟนั่นเองครับ
โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ เฮ้ยอยากนอนแล้วฮะ เออ จะต้องนอนแล้วล่ะ เอาล่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะ นอนแล้วเจ้า
และแล้วดัฟก็ได้เข้าสู่ความฝัน ซึ่งก็เป็นฝันที่ดีที่สุดในชีวิตของดัฟเลยครับ
โอ้อะไรกันวะเนี่ย โอ้ ลีอาจังนี่นา ให้ตายสิเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
และพอเข้ามาอยู่ในความฝันดัฟแล้วครับก็จะมีมินิเกมให้เรานั้นได้เล่นซึ่งก็เป็นเกมนะครับผมที่ดัฟนั้นได้เข้ามาดูคอนเสิร์ตของลีอาจังเอาละเตรียมพร้อมให้ดีก่อนที่เราจะไปบันกับคอนเสิร์ตของลีอาจัง Let's go และคอนเสิร์ตลีอาจังก็ได้จบลงครับส่วนดัฟโอตาคุตัวยงนั้นก็มีความสุขมากๆและเขาก็ทำคะแนนไปที่ 11,088 คะแนน
ว้าว รักนะคะ
โอ้โหช็อกตายแล้วอย่างเงี้ยคนอะไรโคตรน่ารักเลยอ่ะ คุณลีอาจัง เฮ้ย นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ลีอาจัง